มองย้อนกลับไปในอดีตกับภาวะชัตดาวน์ในอเมริกา ภาวะชัตดาวน์ของรัฐบาลกลางสหรัฐไม่ใช่เรื่องใหม่ และเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา แต่ทุกครั้งก็ทิ้งบาดแผลและบทเรียนเอาไว้ วันนี้สถานการณ์ชัตดาวน์กลับมาอีกครั้ง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นวันแรกของปีงบประมาณใหม่ แต่ปัญหาคือสมาชิกสภาคองเกรสไม่สามารถตกลงกันได้ เรื่องร่างงบประมาณปี สองพันยี่สิบหก ทำให้รัฐบาลต้องเข้าสู่ภาวะปิดทำการโดยอัตโนมัติ ระบบการเมืองของสหรัฐมีข้อกำหนดชัดเจนว่า หากงบประมาณประจำปีไม่ผ่านความเห็นชอบจากทั้งสองสภา คือสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา และประธานาธิบดีไม่ลงนาม รัฐบาลจะไม่มีสิทธิ์นำเงินมาใช้จ่ายต่อได้ ส่งผลให้หน่วยงานรัฐเกือบทั้งหมดหยุดทำการทันที ยกเว้นภารกิจจำเป็น เช่นกองทัพ การบังคับใช้กฎหมาย และบริการสังคมขั้นพื้นฐาน ครั้งนี้ประเด็นหลักที่กลายเป็นชนวน คือเงินอุดหนุนประกันสุขภาพ หรือ Obamacare Subsidies ซึ่งแม้จะเริ่มต้นตั้งแต่ยุคโอบามา แต่ยังคงมีผลบังคับใช้อยู่ และใช้งบประมาณหลายหมื่นล้านดอลลาร์ต่อปี ฝ่ายริพับลิกันมองว่าการใช้จ่ายนี้ไม่ยั่งยืน และส่วนหนึ่งตกไปอยู่ในมือผู้อพยพผิดกฎหมาย ในขณะที่ฝ่ายเดโมแครตยืนยันว่า หากตัดงบเหล่านี้ โรงพยาบาลในชนบทจำนวนมากอาจต้องปิดตัวลง และประชาชนอีกนับล้านคนจะต้องเผชิญค่าใช้จ่ายสุขภาพพุ่งสูงขึ้นถึงเกือบเท่าตัว ความเห็นที่ไม่ลงรอยนี้ถูกพูดถึงตั้งแต่กลางปี สองพันยี่สิบห้า แต่ไม่มีความคืบหน้า เพราะทั้งสองพรรคต่างเลือกที่จะประวิงเวลา จนเมื่อเข้าสู่ปลายกันยายน ทุกอย่างเดินมาถึงทางตัน และชัตดาวน์ก็เกิดขึ้นในที่สุด เจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางกว่า แปดแสนหนึ่งหมื่น คน ถูกพักงานชั่วคราวโดยไม่ได้รับค่าจ้าง แม้ว่าภายหลังเมื่อสถานการณ์ยุติ พวกเขาจะได้เงินย้อนหลัง แต่สำหรับใครที่ไม่มีเงินเก็บมากพอ การหยุดเงินเดือนแม้เพียงไม่กี่สัปดาห์ก็ถือว่าหนักหนาสาหัส นอกจากนี้การปิดทำการยังส่งผลเป็นลูกโซ่ เช่น อุทยานแห่งชาติ พิพิธภัณฑ์ ต้องปิดให้บริการ กระบวนการอนุมัติเอกสารราชการ เช่นหนังสือพาสปอร์ต หรือวีซ่าล่าช้า เศรษฐกิจโดยรวมสูญเสียรายได้หลายพันล้านดอลลาร์ต่อสัปดาห์ ยังไม่รวมผลทางจิตวิทยาต่อนักลงทุน ย้อนดูอดีตภาวะชัตดาวน์ในอเมริกา หนึ่งเก้าแปดศูนย์ จิมมี่ คาร์เตอร์ เดโมแครต หนึ่ง วัน กระทบ เอฟ ที ซี เจ้าหน้าที่พักงาน หนึ่งพันหกร้อย คน หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง โรนัลด์ เรแกน ริพับลิกัน หนึ่ง วัน เจ้าหน้าที่พักงาน สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน คน หนึ่งเก้าแปดสี่ และ หนึ่งเก้าแปดหก เรแกน ระยะสั้นไม่กี่ชั่วโมง แต่สะท้อนความขัดแย้งด้านงบประมาณ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ จอร์จ เอช ดับเบิลยู บุช รีพับลิกัน สาม วัน พนักงานพักงาน สองพันแปดร้อย คน หนึ่งเก้าเก้าห้า บิล คลินตัน เดโมแครต ห้า วัน กระทบ แปดแสน คน สองพันสิบสาม บารัก โอบามา เดโมแครต ยี่สิบเอ็ด วัน ประเด็นเกี่ยวข้องกับโอบามาแคร์ สองพันสิบแปด โดนัลด์ ทรัมป์ รีพับลิกัน สาม วัน พักงานเกือบ เจ็ดแสน คน สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ทรัมป์ สามสิบห้า วัน ยาวที่สุดในประวัติศาสตร์ สาเหตุหลักคือการสร้างกำแพงชายแดน สองพันยี่สิบห้า ทรัมป์สมัยสอง เริ่มแล้ว ผลกระทบครอบคลุมเจ้าหน้าที่ แปดแสนสามหมื่นสามร้อย คน ระยะเวลายังไม่แน่ชัด จะเห็นได้ว่าภาวะชัตดาวน์ไม่ใช่เรื่องไกลตัวของการเมืองอเมริกัน และครั้งที่ยาวนานที่สุดคือ สามสิบห้า วันก็เกิดขึ้นในยุคของทรัมป์เช่นกัน รอบนี้สถานการณ์ยิ่งซับซ้อน เพราะแม้รีพับลิกันจะครองเสียงข้างมากทั้งสองสภา แต่กฎฟิลิบัสเตอร์ในวุฒิสภา ก็ทำให้ต้องใช้เสียงถึง หกสิบ เสียง เพื่อผ่านร่างกฎหมาย ซึ่งรีพับลิกันยังไม่ถึง แม้จะมีเดโมแครตบางส่วนโหวตเห็นด้วยก็ตาม นอกจากนี้ยังมีปัจจัยอื่น ๆ เช่น การยกเลิกหน่วยงาน ยู เอส เอ ไอ ดี เมื่อกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ทำให้เกิดการถกเถียงว่าเงินช่วยเหลือต่างประเทศควรจัดสรรอย่างไร การที่ทรัมป์ใช้กองกำลังเข้าควบคุมสถานการณ์ในเมืองฐานเสียงเดโมแครต เช่นพอร์ตแลนด์และชิคาโก ถูกมองว่าเป็นการใช้อำนาจเกินขอบเขต ฐานเสียงเดโมแครตเรียกร้องให้สมาชิกพรรคสู้เต็มที่เพื่อไม่ให้รัฐบาลทรัมป์ได้เปรียบ ผลโพลล่าสุดบ่งชี้ว่าประชาชนโทษทั้งสองฝ่ายพอๆกัน แต่รีพับลิกันถูกมองว่าเป็นฝ่ายผิดมากกว่าเล็กน้อย สิ่งที่ต้องจับตา หนึ่ง ระยะเวลาการชัตดาวน์ นักวิเคราะห์เชื่อว่าอาจยืดเยื้อเป็นหลายสัปดาห์ หรืออาจทุบสถิติ สามสิบห้า วันในปี สองพันสิบเก้า ด้วยซ้ำ สอง ผลกระทบทางเศรษฐกิจ เศรษฐกิจอเมริกันอาจสูญเสียมากกว่า เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ต่อสัปดาห์ ยังไม่รวมผลทางจิตวิทยาต่อนักลงทุน สาม การเมืองภายใน หากชัตดาวน์ยืดเยื้อ พรรคเดโมแครตอาจใช้เป็นข้อได้เปรียบในการเลือกตั้งกลางเทอมปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งอาจเปลี่ยนดุลยภาพอำนาจในสภา สี่ ความเสี่ยงของทรัมป์ หากเกิดเหตุฉุกเฉินใดๆ เช่นภัยธรรมชาติ หรือวิกฤตความมั่นคง เขาจะถูกตำหนิทันทีว่าบริหารประเทศไม่ได้ การชัตดาวน์ของสหรัฐสะท้อนปัญหาที่ลึกกว่าการเงินหรืองบประมาณ มันคือความแตกแยกทางการเมืองที่ฝังรากลึก และไม่มีฝ่ายใดยอมประนีประนอมอย่างง่ายดาย เหมือนทุกครั้ง คนธรรมดาจะต้องเป็นผู้แบกรับผลกระทบ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการที่ถูกพักงาน หรือประชาชนที่ต้องเผชิญกับบริการรัฐหยุดชะงัก สิ่งที่น่ากังวลคือ รอบนี้ชัตดาวน์ไม่ได้เกิดจากเรื่องเล็กๆ แต่เกี่ยวพันกับโครงสร้างหลักของระบบสุขภาพสหรัฐ และการใช้จ่ายมหาศาลในอนาคต หากไม่มีใครยอมถอย สถานการณ์อาจยืดเยื้อและสร้างความเสียหายรุนแรงกว่าที่เคยเห็นมา
ท้ายที่สุด ชัตดาวน์ครั้งนี้อาจเป็นสัญญาณเตือนที่ชัดที่สุดว่า การเมืองอเมริกันเข้าสู่ยุคแห่งการเผชิญหน้ามากกว่าการเจรจา และคำถามใหญ่ที่คนทั้งโลกเฝ้ามองคือสหรัฐจะสามารถก้าวพ้นภาวะอัมพาตนี้ได้อย่างไร